สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เกษตรอินทรีย์ ถนนข้าวตอกแตก สามแยกประตูผีฟาร์ม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำในช่วงเช้า หลังจากที่เอาน้ำใส่ในไฮ่นาแล้วก็เพิ่มเติมก็คือความชุ่มฉ่ำนะครับ <coughs> เกิดมีน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ มีน้ำเพิ่มขึ้น ไปพร้อมแล้วนะครับ มื้ออื่นนี่ก็คือเริ่มปั่นแล้วนะครับ แต่หลังจากที่เอาน้ำใส่นาก็เกิดผลประโยชน์ มีผลประโยชน์นะครับ มีผักบุ้งครับ ผักบุ้งฝอยกำลังถอดยอด ยอดอ่อนๆ อุสัวนะครับ ไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้ ไปกินกับแจ่วก็ได้ ลวกกินกับแจ่วก็ได้เนาะ ก็ <coughs> บ่มีแต่เฉพาะผักบุ้งนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ชุ่มฉ่ำสดชื่นนะครับ เบิ่งบักหุ่งนะครับ บักหุ่งเปี้ยก็กำลังเป็นหมาก หุ่งเปี้ยนี่เป็นหมากแล้วนะครับ เป็นหมากหลายหมากแล้ว แต่มันอยากออกลูกในฤดูแล้ง ก็เลยมีอาการบ่ดีปานใด เนี่ยครับ น้ำก็เริ่มมีแล้ว ตะไคร้ก็ชื่นบานนะครับ ตะไคร้ก็ชื่นบาน นี่ต้นชะอมพร้อมครับ ชะอมหลายต้นเนาะ ผักอีตู่ก็กำลังแตกยอดถืกฝน <coughs> บ่มีแต่ปลาครับ หน้าแล้ง หน้าแล้งปลาเลยบ่เกิด เนี่ย น้ำนี่ครบแล้วครับ นี่ทุกไฮ่แล้ว ไฮ่ที่หนึ่ง ไฮ่ที่สองแล้วนะครับ นี่ก็ไฮ่ที่สาม น้ำทั่วไฮ่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้ำอิ่มดีๆ มื้ออื่นก็มาปั่นแล้ว ปั่นแล้วก็หว่าน เฮ็ดข้าวนาปังครับ นาปังครับ เฮ็ดนาปัง ข้าวหว่าน ข้าวมื้ออื่น ข้าวพันธุ์ กข 22 นะครับ พันธุ์ข้าวก็คือ กข 22 เนี่ย ไฮ่นี่ก็น้ำทั่วแล้วครับ ทั่วแล้ว แล้วก็เอาน้ำไฮ่มันเทิงลงไว้ตลอด เพราะว่ามันถึงน้ำสิทั่วไฮ่ คืนฝนตกครับ เนี่ย ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย น้ำหงอยู่ถนนหม่องมันเป็นหลุมเนี่ยนะครับ สดชื่นแจ่มใสในช่วงเช้า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามเช้า มื้อนี้ก็แดดสีหลัวๆ ครับ แดดหลัว เนี่ยครับ ประโยชน์ที่เกิดขึ้น ผักบุ้งเนี่ยก็ออกยอดนะครับ มึงดู ได้เต็มกะคุ ปูก็ได้ครับ ปู ไว้ให้ไปป่นไปเอาะมันไปหยังนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับ